ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานเปิดตัวหนังสือเหตุเกิดจากความรักนะคะ ดิฉันสิรินชัยอริยกุลนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางเอเชียบุ๊กมากๆนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการแจกหนังสือ แล้วก็จัดงานเปิดตัวในวันนี้นะคะ หลายๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็พอจะทราบแล้วว่าหนังสือเหตุเกิดจากความรักเนี่ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไร เพราะว่าอาจจะเคยอ่านทางออนไลน์กันมาแล้วนะคะ แต่ว่าบางท่านนะคะที่ยังไม่ทราบว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไร จะเป็นหนังสือ How to เรื่องความรักหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้มาทราบกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอดิฉันแนะนำนะคะ บุคคลที่สำคัญมากๆทั้งสองท่านนะคะ ที่ถ้าไม่มีสองท่านนี้เนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็ไม่มีทางได้เกิดแน่นอนนะคะ ท่านแรกนะคะน้องหญิงค่ะ ผู้เรียบเรียงและผู้ริเริ่มทำให้หนังสือเล่มนี้เกิดมานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองนะคะ คุณโจโจ้นะคะ หรือคุณพัฒน์นะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาผู้ให้คำแนะนำในหนังสือเล่มนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกว่าเป็นผู้ให้ความรู้หญิงจนสามารถเอามาทำเป็นหนังสือเล่มนี้ดีกว่าค่ะ
เป็นความตั้งใจของเขานะครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็ถามน้องหญิงก่อนเลยว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาคะ
ค่ะ ก็จริงๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มเนี่ยสมัยก่อนแล้วคืออยากทำหนังสือเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความรัก ก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยพยายามค้นหาคำตอบของความรัก เอ๊ะว่าความรักมันคืออะไรนะ ทำไมเรามีความรักที่ไรเราก็ทุกข์ทุกทีเลย ก็ไม่เคยที่จะพบทางออกนะคะ จนกระทั่งมาเจอกับพี่โจ้ก็เมื่อประมาณ1ปีที่แล้วเองนะคะ พี่เขาก็สอนเราหลายๆอย่างนะคะ ก็สิ่งที่สอนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้เอง คือสิ่งที่พี่เขาสอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า ทำให้เราคิดได้ แต่ว่ามันสามารถเอาไปทำได้จริง แล้วเราก็สามารถพ้นทุกข์จากตรงนั้นได้ ก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ที่ได้จากพี่เขาอะตรงนี้มาแชร์ให้กับคนอื่นๆที่สนใจด้วยค่ะ
ค่ะ ก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับความรักกันนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็มีนิยามความรักที่ต่างกัน ทราบว่าหลายๆท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้นะคะ ถ้ามีหนังสืออยู่ในมือเนี่ยพลิกปกไปก็อาจจะสะดุดเหมือนกับที่เอ็มสะดุดนะคะ คำพูดจะมีประโยคนึงที่บอกว่าความรักสำหรับใครบางคนคือแหวนเพชรสักวง สำหรับคนบางคนคือครอบครัวพ่อแม่ลูก แต่สำหรับดิฉันความรักคือชีวิตที่เปลี่ยนไปเมื่อรู้จักมัน อยากให้น้องหญิงช่วยอธิบายหน่อย กินใจมาก
ค่ะก็หลายๆคนนะคะคิดว่าเหมือนกันตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่เลย จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจในการทำอะไรหลายๆอย่างอาจจะเป็นความรักแฟนพอรักใครคนหนึ่งแล้วก็อยากทำอะไรเพื่อเขานะคะหรือว่าบางคนรักลูกรักพ่อแม่ก็เป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่างสำหรับหญิงเนี่ยพอมามีความทุกข์เรื่องความรักอะค่ะก็เลยทำให้มีแรงบันดาลใจที่จะอยากเข้าใจชีวิตอยากเข้าใจความรักว่ามันเป็นยังไงจน ตอนหลังเนี่ย ก็มาได้เรียนรู้ว่าที่ผ่านมาเพราะว่าที่เราทุกข์เนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยว่าความรักเนี่ยมันคืออะไรมันเลยทำให้เราทุกข์มาตลอดก็เลยตรงนี้เนี่ย ก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปอะค่ะแล้วก็รวมถึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราได้ย้อนกลับมามองตัวเองในหลายๆเรื่องค่ะ
แรงบันดาลใจมาจากความทุกข์นี่เองนะคะ ฟังดูแล้วน่าสนใจมากค่ะว่า
ทุกข์ในความรักด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ทุกท่านก็เคยทุกข์ในความรักแน่นอนค่ะ ก็ฟังดูแล้วน่าสนใจค่ะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นแรงบันดาลใจของน้องหญิงได้ ผู้ให้ความรู้นี่จะต้อง มีวิชาเข้าขั้นปรมาจารย์เลยนะคะ ทีนี้เรามาคุยกับพี่โจบ้างว่าพี่โจเอาความรู้ตรงนี้มาจากไหนบ้างคะ
ก็เอามาจากความทุกข์เรื่องความรักเนี่ยนะครับ ผมอกหักมาก่อนตั้งแต่อายุ 25 อกหักครั้งแรกครับเบญจเพสพอดี
แล้วไงต่อคะพี่ แล้วพี่โจค้นพบอะไรคะ
คือจริงๆมันคือการเอาตัวรอดนะครับมันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกมันเราทุกคนก็คงเคยเจอความทุกข์มาทุกคนใช่ไหมฮะไม่มีใครไม่เคยเจอโดยเฉพาะเรื่องความรักทีนี้ มันคงต่างกันที่ว่าเราจะยอมแพ้ความทุกข์ไปเฉยๆหรือเปล่าหรือว่ามุ่งมั่นที่จะหาสาเหตุว่าทำยังไงถึงจะแก้มันได้ ผม เคยได้ยินคำว่าแฮกเกอร์ใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์แฮกเกอร์ปกติคำว่าแฮกเกอร์บางคนอาจจะฟังดูลบๆหน่อยแต่ความหมายแฮกเกอร์จริงๆคือคนที่พยายามจะขุดคุ้ยนะฮะแงะออกมาทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แฮกเกอร์ทั่วไปก็คือเจาะระบบความปลอดภัยแต่ว่าคือนิสัยของแฮกเกอร์เนี่ยคือจะขุดคุ้ยลงไปจนถึงรากถึงก้นบึ้งเลยว่า อะไรมันเกิดขึ้นเพราะอะไรในกรณีผมเนี่ยคือผมแฮกความทุกข์ เข้าไปขุดออกมาว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นยังไงแล้วทำยังไงมันถึงจะดับลงไปได้อย่างถาวรนะไม่ใช่ดับชั่วคราวแล้วก็คือยิ่งเจาะก็ยิ่งลึกยิ่งเจาะก็ยิ่งลึกสุดท้ายเนี่ยจากที่เป็นคริสต์นะครับแล้วก็พยายามค้นหาคำตอบในแบบคริสต์หาไม่เจอหายังไงก็ไม่เจอมันดับไม่ได้ก็ค่อยๆขุดลงไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็ได้มันก็นำมาจนถึงพุทธนะครับ
พี่โจเคยเล่าให้หญิงฟังว่าเคยไปศึกษามาหลายศาสตร์แล้วทั้งอะไรนะคะบาลีไฮหรือ
อ๋อโหเยอะ เริ่มจาก อะไรดีพลังจักรวาลนะครับทดลองดูก่อนพลังจักรวาลมีศาสนาบาไฮนะครับบางครั้งก็เรียกบาไฮนะครับราชาโยคะแล้วก็ ลองไปเข้ากลุ่มกับ อะไรนะโยเรนะครับแล้วก็โอ้คือ นับไม่ไหวแล้วครับเป็นสิบๆเลยมีสำนักไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็ไปหมดไปอยู่ที่ละประมาณสัก4 เดือน 5 เดือน 4 เดือน 5 เดือนนะครับไปร่วมกิจกรรมกับเขา แล้วสุดท้ายก็ เห็นข้อดีของแต่ละสายแล้วก็เห็นจุดร่วมกันด้วยว่าเขาเรียกว่าคัมภีร์สูงสุดแก่นของแต่ละศาสนาแต่ละนิกายเนี่ยสุดท้าย เห็นจุดร่วมนะครับว่ามันนำไปสู่อะไรแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเข้ามาสู่พุทธในที่สุด
เดี๋ยว กลับมาสู่ประเด็นแฮกเกอร์กันดีกว่าพี่โจพอดีว่าพี่โจนี่เขาเป็นวิทยาศาสตร์จัดนะคะเทคโนโลยีสูงทีนี้ที่ค้นเนี่ยค้นหาความทุกข์เนี่ยแล้วมันได้อะไรคือหลายๆท่านอาจจะงงว่าทำไมเราต้องค้นหาความทุกข์ด้วยค้นแล้วอยากให้พี่โจแชร์ตรงนี้ค่ะพี่โจค้นทุกข์แล้วได้อะไรคะ
คนทุกข์แล้วได้อะไร
ค้นหาความผิดของตนเองค่ะ
อ๋อโอเคเรื่อง คือจุดเริ่มเนี่ยมัน เริ่มจาก ผมอยากใช้คำว่าเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่อธิษฐานไว้ตั้งแต่อดีตชาติเลยนะครับคือในจังหวะที่ทุกข์ที่สุดของชีวิตเนี่ยคืออกหักครั้งแรกเนี่ยก็ได้ไปพบกับอาจารย์คนแรกอาจารย์ทางธรรมซึ่งจากเดิมผมเป็นคริสต์แล้วก็อาจารย์เนี่ยจริงๆเป็นแม่ของเพื่อนสนิทนะครับแล้วก็อาจารย์ก็ได้สอนให้รู้จักค้นหาความผิดของตัวเองแล้วทีนี้ด้วยความที่เป็นแฮกเกอร์นิสัยพื้นฐานเนี่ยก็คือเชื่อมโยงมันได้ว่าเอ๊ะเริ่มสนุกกับการหาข้อผิดของตัวเองคือถ้าเราเริ่มเห็นนะว่า ยิ่งเราค้นพบความผิดของตัวเองมากเท่าไหร่นะครับมันก็เหมือนกับในเชิงโปรแกรมเมอร์หรือเชิงแฮกเกอร์เนี่ยคือเราแก้ bug หรือว่าอุดช่องโหว่ในระบบความปลอดภัยของเราเองคือถ้าบอกว่าระบบความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์หรือของ ATM คือการป้องกันใช่ไหมฮะมันคือการป้องกันให้เกิดความปลอดภัยทีนี้เรามองว่าถ้าเรามีระบบ เราสามารถแก้ปัญหาในระบบความปลอดภัยของร่างกายของจิตใจเราไม่ให้เกิดความทุกข์เนี่ย เราต้องหาทางเจาะมันยังไงบ้างครับ ทีนี้ก็พบว่าการจะเพิ่มความปลอดภัยของใจเราให้ปลอดจากความทุกข์เนี่ยมันเริ่มได้ด้วยการค้นหาความผิดของตัวเองคือเราไปทำอะไรไว้จึงเกิดทุกข์ทำอะไรไว้จึงมีความสุขทีนี้พอเราค้นหาได้ว่าทำอย่างนี้เป็นสุขทำอย่างนี้เป็นทุกข์นะครับหรือว่าทำอย่างนี้แล้วทุกข์ลดน้อยลงเนี่ยคือเป็นจุดเริ่มแล้วยิ่งทำไปมากเข้าก็ยิ่งสนุกกับการค้นหาความผิดตัวเองจนกระทั่ง ไป แทนที่จะกลัวนะครับแทนที่จะเหมือนเดิมเนี่ยตั้งแต่เกิดมาผมก็เหมือนคนปกติคือมีใครมาว่าเนี่ยก็จะปัดออกปัดออก แล้วก็แต่พอเข้าใจปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเที่ยวขอให้คนรอบข้างช่วยชี้หน่อยว่าเราผิดตรงไหนตรงนั้นเราทำผิดอะไรตรงนี้เราทำผิดอะไรนะครับเขาก็จะแบบทุกคนก็จะไม่กล้ามาคอยชี้ว่าเราผิดเขาจะกลัวว่าเราจะโกรธแต่จริงๆแล้วเราสนุกมากเลยกับการเห็นความผิดของตัวเอง
ฟังดูแล้วสรุปก็คือว่าค้นหาความผิดเพื่อที่จะนำมาพัฒนา
ใช่ครับ
มากกว่าใช่ไหมคะก็คือว่า
ครับ
คิดว่าเราทำอะไร ไม่ดีหรือว่า เราทำให้เขารู้สึกยังไงเราไม่อยากจะรู้สึกยังไงเราก็อย่าทำอย่างนั้นกับคนอื่น
ใช่ครับ
ประมาณนั้น แล้วมีอยู่ประโยคนึงที่พี่โจบอกว่าความสุขไม่ได้มาจากการได้สิ่งที่อยากจะได้แต่ว่าเกิดจากการให้เนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยอยากให้พี่โจอธิบาย
คำนี้มาจากการที่อันนี้คือพื้นฐานนะครับที่อาจารย์ท่านสอนเป็นอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเริ่มสอนให้รู้จักการให้นะครับ แล้วก็ ผมพบว่ายิ่งให้กับคนรอบข้างมากเท่าไหร่ใจเรายิ่งเป็นสุขคือในจังหวะลองนึกถึงคนที่จะจมน้ำนะครับอยู่ในสภาพที่เป็นทุกข์อย่างมหาศาลเลยไม่รู้จะทำยังไงอาจารย์ก็บอกให้ลองไปให้คนที่ทุกข์กว่าเราคือสมมติว่าเราลองจินตนาการดูในสภาพที่คนกำลังร้องไห้เป็นทุกข์เนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็มีคนมาบอกว่ามีคนที่ทุกข์กว่าเราเราจะหยุดถูกไหมฮะเฮ้ยมีคนทุกข์กว่าเราอีกเหรอแล้วก็ พอเรา ได้เอาอะไรบางอย่างไปให้เขาเอาของที่เราไม่ใช้แล้วนะฮะเอาหนังสือเก่าเอาเสื้อผ้าเก่าเอาไปให้คนที่ยากจนกว่าเราที่ลำบากกว่าเราคนที่บ้านก็ยังจะไม่มีอยู่เสื้อผ้ายังไม่มีแทบจะไม่มีจะใส่เนี่ยมีกางเกงอยู่ตัวเดียวเนี่ยเราเอาอะไรไปให้เขาแล้วมีความสุขมากขึ้นเนี่ยใจเรามันเกิดเฮ้ยมันเป็นสุขขึ้นจริงๆฮะนั่นคือจุดเริ่มต้นของผมจริงๆเลย ดังนั้นคือ ครั้งแรกเนี่ย เริ่มจากการให้แล้วเราเห็นผลจริงๆว่าใจเราเป็นสุขมากขึ้นแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนที่ติดอะไรง่ายนะครับก็เลยกลายเป็นคนเสพติดการให้คือให้อย่างไม่ลืมหูลืมตาเลยมีอะไรก็ให้หมดทุ่มเทให้ นั่นคือจุดเริ่ม
พี่โจยกตัวอย่างให้หญิงฟังเหมือนกับทุกๆท่านที่มาร่วมพิมพ์หนังสือครั้งนี้นะคะทุกคนจริงๆมีเงินที่สามารถทำบุญไปแค่ของตัวเองเล่มเดียวก็ได้แต่ว่าทำไมหลายๆคนถึงทำเป็น10เล่มเป็น100เล่มเป็นพันเล่มเพื่อไปแจกคนอื่นมันเป็นเพราะว่าเราอ่ะเห็นใช่ไหมว่า สิ่งที่เราจะนำไปให้คนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ตรงนี้ค่ะลองสังเกตจิตใจตัวเองดูว่าตอนรู้สึกว่าเราเอาสิ่งที่ดีไปให้คนอื่นทำให้คนอื่นมีความสุขเนี่ยเรารู้สึกยังไงค่ะก็ทีมงานทุกคนก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันก็เลยพยายามที่จะทำ หนังสือแล้วก็รายการตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของทานนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินว่าทำบุญทำทาน จริงๆทุกท่านในที่นี้นะคะ ก็ลองสละอะไร ให้คนอื่น แล้วจะรู้ลองสังเกตใจตัวเองดูก็ได้ เราจะรู้ว่าเรามีความสุขจริงๆนะคะ อาจจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน ทีนี้อยากให้น้องหญิงช่วยอธิบายเกี่ยวกับหนังสือนิดนึงว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ่ายทอดอะไร แล้วก็ข้างในมีเนื้อหาอะไรบ้างที่จำเป็นเกี่ยวกับผู้อ่านนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะหนังสือเล่มนี้นี่คือ รวบรวมจากสิ่งที่พี่โจ้สอนนะคะจริงๆก็พยายามจะนำทุกอย่างเนี่ยมันใส่ในเล่มนี้หมดเลยคือถ้าอ่านดูดีๆก็จะพบสาระประโยชน์ที่ทุกคนจะได้รับรวมถึงในส่วนเนื้อหานะคะที่รวบรวมสิ่งที่พี่เขาสอนมาเป็นเรื่องนะคะแล้วก็มีเรื่องสั้นที่เกิดจากประสบการณ์เรียนรู้ในภายหลังจากที่พี่เขาสอนนะคะมาเขียนเป็นย่อยๆแล้วก็บางอย่างเนี่ยเป็น short note ที่พี่เขาบอกกับหญิงหรือเขาไปสอนคนอื่นตามที่อื่นก็เอามาแปะในหนังสือเล่มนี้ด้วยคือจะเรียกว่างกก็ว่าได้อะค่ะก็เอาทุกอย่างมาใส่ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ค่ะ
เรียกว่าน้องหญิงนะคะใช้เวลาเป็นแรมปีนะคะในการที่จะกลั่นกรองคำแนะนำของอาจารย์โจ้นะคะมาใส่ไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จริงๆท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะเดี๋ยวจะเป็นช่วงที่ท่านใดมีคำถามอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยสามารถที่จะอยากจะยกมือถามก็ได้นะคะหรือว่าถ้าท่านไหนไม่มั่นใจก็ขอกระดาษจากทีมงานของเราก็จะมีป้ายหนังสือเหตุเกิดจากความรักนะคะห้อยคออยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้เราก็มีการคัดหนังสือคัดคำถามท็อปฮิตมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอถามอาจารย์เราดีกว่าคุณโจโจ้นะคะว่าในมุมมองของพี่โจ้เนี่ยความรักคืออะไรคะ
ในมุมมองผมเองความรักคืออะไรที่เป็นการให้นะครับให้แล้วมันเกิดสุขขึ้นดังนั้นคือ บอกอย่างนี้แล้วกันคือเป็นความสุขที่เกิดจากการให้ ผมเคยสรุปไว้กับเพื่อนหลายคนนะครับว่าเขาถามกันคือผมสรุปสั้นๆว่าความรักคือความอยากให้แล้วก็ความหลงคือความอยากได้คือถ้าเมื่อไหร่เรารักใครเนี่ยเราจะอยากให้เขาแล้วยิ่งให้แล้วมันจะเป็นสุขแต่ถ้าเกิดเราไปหลงใครสักคนเนี่ยเรา จะเกิดอาการอยากได้จากเขานะครับยิ่งอยากได้เรียกร้องเอานู่นเอานี่เนี่ยนั่นคือความหลงมันไม่ใช่ความรักครับ
อย่างที่เคยได้ยินนะคะพี่โจ้เคยสอนบอกว่าที่เราทุกข์เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการนั่นเองทำให้เราเป็นทุกข์ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆเนื้อแท้ก็คือว่าเราทุกข์เพราะอะไรเพราะเราอยากได้นั่นแหละไม่ได้เป็นเพราะเราอยากให้ แต่ถ้าเรามองกลับมาวันนี้พี่โจ้กำลังจะสอนว่าให้เรามีความสุขกับการให้
ให้ทดลองให้ดูแล้วพอใจเราเห็นจริงว่าให้เนี่ยเป็นสุขมากกว่าการอยากได้ใจเรามันจะเปลี่ยนทิศไปเอง
ใช่อยากให้ทุกท่านนะคะลองคิดตามนะคะตรงนี้มีประโยชน์มากเพราะว่าจริงๆตัวเอ็มเองตั้งแต่ที่พี่โจสอนมาเนี่ยก็ลองมานั่งพิจารณากับตัวเองเหมือนกันพบว่าจริงๆด้วยที่เราเป็นทุกข์อยู่เนี่ยเพราะเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ คำถามที่สองนะคะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จริงหรือเปล่าคะพี่
ถ้ามันเป็นความอยากให้เฉยๆมันไม่ถูกหรอกครับแต่ว่าเมื่อไหร่มันมีคืออันนั้นคือนิยามของคำว่ารักของคนทั่วไปแล้วกันผมอยากเรียกว่ามันเป็นความเข้าใจผิด ว่ามันคือความรักจริงๆแล้วมัน ถ้าเป็นนิยามผมก็จะเรียกว่าความหลงเพราะมันคือความอยากได้แล้วพออยากแล้วไม่ได้เนี่ยก็มีแต่ทุกข์ครับ